พื้นที่
บ้านสวยด้วยครับเนี่ย
นี่เข้าเขต เยือนเราน่าจะเป็นรีสอร์ท เฮือนราชสีสวนแผนงานรีสอร์ทจริงๆด้วย
ใช่
รีสอร์ทสวยๆด้วย ให้กลุ่มนี้อยู่รีสอร์ทดีกว่า <laughs> รีสอร์ทที่คุนหมิงเมืองไทยก็สวยเหมือนกันนะมาเอารีสอร์ทที่นี่ใช้ได้เลย
ที่นี่กลางวันร้อนกลางคืนหนาว
อ๋อมีรีสอร์ทเยอะเหมือนกันนี่สวนสวรรค์อีก1 กิโลจะถึงที่หมาย
นี่มาดูแล้วก็ขากลับ
วัดสวนหอม อีก3 กิโลป่าหินงามอีก3 กิโล
เหมือนทางขึ้นในพวกดอยแม่สลองอะไร
จะเอานี่ก็ได้นะถ่ายเลยนะ
สวนหินผางามอีก3 กิโลน้ำตกสวนหอม
มาทำอย่าเอากลับอย่าเอาบาปกลับไป
กาแฟภูหอม
มีวันในการขึ้นเขา
มีหินดันสงสัยดัน10 ล้อ10 รถบัสแน่เลย ชัน ชมพูนุชรีสอร์ทเขามีรีสอร์ทฮะ
ถ้าเราดูได้เลยเราไม่
เมื่อกี้รถเมื่อกี้สายรับส่งคนนะเมื่อกี้เนี่ย รถเมื่อกี้รับส่งคน เขาเขียนป้ายอย่างเงี้ยรับส่งคน
เพราะว่า รถ14ที่นั่งนี่วิ่งในกรุงเทพโดนตำรวจจับนะคะ ทั้งที่มันไม่ได้ดัดแปลงเลยอ่ะมันมาจากโรงงานเดิมๆเลยแต่ตำรวจไม่ให้วิ่ง
เอาวิ่งสองคนก็ไม่ได้เหรอ
ก็ซื้อเป็นรถส่วนตัว
นั่งเป็นสองคนก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
หมายตลกอะ
ที่หน่วยเป็นรถ7ที่นั่งเวนทูรี่
มาก
เขาให้นั่ง 12คน
สวยมากเลย
ค่ะค่ะ
ที่ไหน
ไม่นี่แหละข้างหลังเนี่ย เนี่ยเนี่ยนะข้างหลังเนี่ยแล้วแดงเนี่ยตัวเนี้ยพระธาตุอยู่ในนี้กันนี่ข้างๆหรือเนี่ย แพงเลย ทำที่บ้านเลย แกจังทำที่บ้านทำเรียบ
เจอแล้วล่ะนู่นน่ะ ผาหินงาม โอ้ใครจะปีนเนาะ สงสัยรถรับส่งคนนี่แหละสงสัยรถบัสมาไม่ได้เอารถนี้คือรับส่งแทน
ต้องนั่งเข้าไปดูก็แบบ
อีก2 กิโลโอ้โหคุนหมิงเมืองไทย คุนหมิงเมืองจีนยังไปง่ายกว่ามั้งเนาะ
ไปเดอร์แมน
มาคุนหมิงเมืองไทยนี่
ไปอย่าง
ลำบากน่าดูเลยเนี่ยไอ้รถเนี่ยน่าจะรับส่งคนนะเนี่ยเห็นไหม มันมีหลายคันนะอาจารย์สังเกตเมื่อกี้เนี่ย
สวยเนี่ย ใช่ครับอาจจะเป็นรถไอ้ประจำทาง
เจอแล้วใกล้แล้ว ใกล้ถึงที่แล้ว
ไม่เคยใส่เท้ามันนั่น ไปลาดหมดเลยไม่ได้
โอ้เจอแล้วนี่
โอ้
ขับช้าๆหน่อยขับช้าๆหน่อยขับช้าๆหน่อย
ย
หนึ่งละ
ช้าๆหน่อยจะดูด้านนี้นี่
โอ้ย
ขับช้าๆหน่อย
นี่รีสอร์ทอยู่ใต้
โอ้รีสอร์ทอยู่นี่เลยเหรอโอ้วันหลังค่อยมาใหม่
ก่อน
หลังเคย
นี่
วันหลังค่อยมาใหม่
วันหลังค่อยมาพักนะคะ
เดี๋ยวไปขอเบอร์เดี๋ยวแวะไปขอ
นี่เจอแล้วคุนหมิงอันดับแรก
วันหลังค่อยมาพัก
ทางขวาก็ใช่
โอ้
โอ้ยสวยมาก ว้าว เหมือนไอ้ที่เรา
อ๋อ
ลมเย็นนะ
ไปนี่
เขาบอกไม่ต้องใช้แบต
อาจารย์ไม่เปิดกระจก
แบบนี้ไง
เวลาถ่ายผ่าน
โอ้ขวามือก็มีซ้ายมือก็มีลืมสังเกต ขับช้าๆหน่อยขับช้าๆหน่อยขับช้าๆขับช้าๆขับช้าๆน้ำตกเพียงดินแน่นคุนหมิงเมืองเลย
เราต้องเลี้ยวใช่ไหมครับ
น้ำตกเพียงดิน
คุณหมิงต้องตรงไปใช่เหรอ
นี่คุนหมิงเมืองเลยนี่ป้ายเขา
ทานตะวัน คอตกแล้ว
อ๋อขวามือสวนหินผางามขวามือ
ตะวันลงอ่ะ
ขวามา
วัดอะไรดอกบัวเนี่ย
ขวามือขวามือ
คุณหมิงเมืองเลย
บ้านผาฝ้ายตรงไป
บ้าน
อ๋ออยู่นี่เอง
ไม่ค่อยเห็น
นี่แหละครับว่า
นี่ดอกไม้เหลืองๆโอเค
เนี่ยตลอดเนี่ยภูเขา
เรามาถึงคุนหมิงแล้ว
ที่เรา
ไม่น่าหมอดูบอกจะได้ไปต่างประเทศ
ไม่ต้องไปเลยแล้วได้ไปต่างประเทศแล้ว
จะไปปี
หมอดูบอกจะได้ไปต่างประเทศ
นี่ไงมาต่างประเทศแล้ว
แล้วข้างๆ
เสาร์ที่เป็นคนหมิงคนหมิงไม่ได้เหนื่อย ตัด
ก่อนถึงคุนหมิงจะต้องผ่านเขาพางคารก่อนเนี่ย โลกพางคารถนนเป็นงี้แหละ
ไม่ได้โกหกนี่นะเป็นคนหมิง
นี่ป่าไม้เมืองคุนหมิง
ที่ตะวันสวยเขาได้ดอกทานตะวันสวย อันนี้มันห่วง
ดอกอะไร
เรา
ป้ายบอกว่าลานจอดรถ
ปีที่เรียนมาวัด ตก ใส่
นี่ไงรถ
นี่เขารับส่ง
ซ้ายลานจอดรถ
เดี๋ยวนั่งรถไอ้นี่กลับเลย
ใช่ เดี๋ยวนั่งรถนี้กลับก็ได้ ทานก๋วยเตี๋ยวรีสอร์ทนี้ได้เลย
โน่บอกจะเปิดห้องคอย
บอก
จะนอน
ผมนั่งรถตู้กลับนะครับ
โอ้โห
จะจอดตรงไหนครับพระอาจารย์จอดข้างหน้านู้นหรือจอด
ไม่ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิต มาถึงนี่เลย
ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
โกหกนี่หว่า
ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตเนี่ย
ต้องออกก๋วยเตี๋ยวเรือเลย
ปูป่าเปาะ สวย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 
โอ้ยนี่สวยอะครับเนี่ยข้างหน้า
อันนี้เป็นสวนดอกไม้
ร้านหินผางามไหมคะ
เอาขาตั้งกล้องลงสิ
ป้ายอะตรงป้าย